จริงๆ Blockchain มันก็มีหลากหลายเทคโนโลยีข้างในเนาะแต่ว่าคร่าวๆก็คือว่ามันก็จะมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับการทำ digital signature ลายเซ็นตรงนั้นน่ะมันก็จริงๆแล้วมันเป็นการเข้ารหัสรูปแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้า Quantum Computer เกิดขึ้นเนี่ยลายเซ็นตรงนั้นน่ะก็สามารถถูกปลอมแปลงได้ มันก็จะเกิดสิ่งที่ถ้าสมมติเป็น Bitcoin เนี่ยมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบเรียกว่า double spending คือสมมติว่าผมมีหนึ่ง Bitcoin ผมจ่ายให้ผมเอา Bitcoin นี้โอนไปให้คุณกีตาร์หนึ่ง Bitcoin แล้วผมก็เอาอีก
ค่ะ
Bitcoin หนึ่งโอนไปให้อีกคนหนึ่งมันก็ทำให้หนึ่ง Bitcoin ผมอยู่ดีก็กลายเป็นสอง Bitcoin ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ หลังยุคควอนตัมพูดง่ายๆก็คือเป็นการเปลี่ยนกุญแจใหม่นะคือถ้าโจรมันสามารถเข้ามาบ้านเราได้เก่งขึ้นมันทำลายกุญแจเดิมเราได้เราเราก็แค่ต้องเปลี่ยนกุญแจใหม่ให้มันให้มันหนาขึ้น คือในมุมของ Blockchain เองเนี่ยที่ปัจจุบันมันก็ การที่มีรหัสที่มันปลอดภัยมากขึ้นไปอีกเนี่ยมันก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่มันก็ยิ่งช้าเข้าไปใหญ่นะครับ มันไม่มีใครรู้อะว่าว่าว่าสุดท้ายแล้ว Blockchain จะสามารถมีระบบที่ป้องกันควอนตัมได้ก่อนหรือว่าควอนตัมเองจะเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ก่อนเนี่ยคงคงบอกกันไม่ได้
ถ้านึกถึงสิ่งที่เกี่ยวข้องกับ Cyber Security เนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีการพูดถึงกันนะคะ เทคโนโลยี Blockchain นะคะเขาก็เป็นเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเข้ารหัสเหมือนกันนะคะ แบบนี้ disrupt blockchain ด้วยหรือเปล่าคะดร
คือบางส่วนนะครับก็คือว่าตัวตัวเอ่อ ตัว Blockchain เนี่ยมันจะมีจริงๆ Blockchain มันก็มีหลากหลายเทคโนโลยีข้างในเนาะแต่ว่าคร่าวๆก็คือว่ามันก็จะมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับการทำ digital signature คือการเวลาเราทำธุรกรรมเราก็ต้องมีการเซ็นเราทำธุรกรรมบน Blockchain เราก็ต้องมีการ เซ็นเหมือนกัน ไอ้ลายเซ็นตรงนั้นน่ะมันก็จริงๆแล้วมันเป็นการเข้ารหัสรูปแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้า Quantum Computer เกิดขึ้นเนี่ยลายเซ็นตรงนั้นน่ะก็สามารถถูกปลอมแปลงได้ เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดสิ่งที่ถ้าสมมติเป็น Bitcoin เนี่ยมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบเรียกว่า double spending คือสมมติว่าผมมีหนึ่ง Bitcoin ผมจ่ายให้ผมเอา Bitcoin นี้โอนไปให้คุณกีตาร์หนึ่ง Bitcoin แล้วผมก็เอาอีก
ค่ะ
Bitcoin หนึ่งโอนไปให้อีกคนหนึ่งซึ่งเป็น Bitcoin เดียวกันเลยแต่เป็น double spending นะมันก็ทำให้
อืม
แทนที่ หนึ่ง Bitcoin ผมอยู่ดีก็กลายเป็นสอง Bitcoin ได้อะไรอย่างเงี้ยนะก็ก็เป็นการทำให้ เหมือนกับเสียความเชื่อมั่นของระบบไปนะครับก็จะโดนโจมตีในใน layer นั้น ถามว่าป้องกันได้ไหมก็ป้องกันมีแนวทางในการป้องกันนะครับมันก็จะมีอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่เรียกว่า post quantum cryptography พี คิว ซี หรือว่าแปลเป็นไทยคือการเข้ารหัส หลังยุคควอนตัมพูดง่ายๆก็คือเป็นการเปลี่ยนกุญแจใหม่เนาะคือถ้าโจรมันสามารถเข้ามาบ้านเราได้เก่งขึ้นมันทำลายกุญแจเดิมเราได้เราเราก็แค่ต้องเปลี่ยนกุญแจใหม่ให้มันให้มันหนาขึ้น แต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะเพราะว่าหนึ่งเนี่ยไอ้กุญแจที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ยมันก็แปลว่ามันก็ลำบากคนใช้มากขึ้นคือในมุมของ Blockchain เองเนี่ยที่ปัจจุบันมันก็ค่อนข้างหน่วงอยู่แล้วค่อนข้างช้าอยู่แล้วเนี่ยการที่มีรหัสที่มันปลอดภัยมากขึ้นไปอีกเนี่ยมันก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่มันก็ยิ่งช้าเข้าไปใหญ่นะครับ ก็มันก็มันก็มันก็เลยในแง่เทคโนโลยีก็เลย ยังอยู่ในขั้นพัฒนากันอยู่นะว่าว่าเราจะเอา ไอ้ พี คิว ซี ตรงนี้มาใช้ตัวกับตัว Blockchain ได้อย่างไรบ้าง แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า Blockchain อย่างพวก คริปโตเคอเรนซีหรือ Bitcoin พวกนี้มันมันมีความเป็น decentralized หมายถึงว่ามันไม่มีคนกลางที่เข้ามาควบคุมตรงนี้ ทีนี้มันก็เป็นคำถามที่ตั้งคำถามได้ว่าแล้วถ้าจะต้องมีการปรับระบบครั้งใหญ่เนี่ยเช่นการนำเอา พี คิว ซี เข้ามาเนี่ย คนใน community เขาจะสามารถมี consensus กันได้ หรือเปล่านะคำถามแรกคือหนึ่งจะได้มีหรือเปล่าสองคือ จะเร็วเพียงพอหรือเปล่า เพราะว่าถ้ามันเป็น centralized เนี่ยข้อดีคือมันสั่งการง่ายนะหัวหน้าสั่งปุ๊บลูกน้องก็ทำตามแต่พอเป็น decentralized ไม่มีใครเป็นหัวหน้า มันก็อาจจะใช้เวลานานในการปรับตัวซึ่งซึ่งตรงนี้ผมมองว่า มันไม่มีใครรู้อะว่าว่าว่าสุดท้ายแล้ว Blockchain จะสามารถมีระบบที่ป้องกันควอนตัมได้ก่อนหรือว่าควอนตัมเองจะเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ก่อนเนี่ยคงคงบอกกันไม่ได้
แต่ควอนตัมเป็นความเสี่ยงกับบล็อกเชนแน่นอนถูกไหมคะ
เป็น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 ความเสี่ยงของการทำ encryption บนอินเทอร์เน็ตเนาะซึ่ง Blockchain เป็นเป็น ระบบหนึ่งที่อยู่ในนั้น แต่ว่า impact ของมันจริงๆกว้างกว่าตัว Blockchain
อืมค่ะ ถ้า บล็อกเชนเนี่ยปรับตัวไม่ทันนะคะ หรือว่าคือไม่ได้ปรับปรับ อาจจะรู้วิธีปรับนะคะ แต่คือถ้าถ้าปรับไม่ทันเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้นคะ ดร.การแฮ็กคริปโตเคอเรนซีอะไรที่เรามองว่าปลอดภัยอะไรที่เรามองว่าสามารถที่จะเก็บรักษาได้เนี่ย มันมันจะถูกแฮ็กแล้วก็ถูกโจมตีได้ทั้งหมดหรือเปล่า
ครับ ครับ คืออย่างที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้มันก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่า double spending ได้นะคือเอ่อหรือว่าการปลอมลายเซ็นนะพูดง่ายๆ ทีนี้พอมันเกิดการปลอมลายเซ็นขึ้นในระบบเนี่ย ไอ้ระบบมันความน่าเชื่อถือของระบบมันก็จะลดลดน้อยลง สมมติเราบอกว่า Bitcoin มีอยู่เท่านี้เหรียญทั้งหมดในระบบเพิ่มไม่ได้ แต่เรา ดันทำ double spending ได้มันก็ มันก็ เออมันก็มันมันเหรียญมันก็เพิ่มขึ้นนะ
อืม ค่ะ เท่าที่เท่าที่ดรได้ศึกษานะคะ คือในวงการเนี่ยฝั่งของคริปโตนะคะ ฝั่งของบล็อกเชนเนี่ย คือเขาพอรู้ไหมนะคะ ถึง threat อันนี้ที่มันอาจจะเกิดขึ้น แล้วก็เขาเขามีวางแผนรับมือเอาไว้หรือเปล่า
หมายถึงว่าในฝั่ง Blockchain เหรอครับ
ใช่ค่ะใช่
ในแง่เทคโนโลยีผมก็ผมทราบมาว่าก็จะมีการทำ research เรื่องนี้นะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าในการ implement จริงผู้ที่ให้บริการ Blockchain ทุกวันนี้อยู่ ให้ความสำคัญเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน อันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่ว่าผมก็จะทราบว่ามันก็จะมีเหรียญคริปโตบางเหรียญที่เขาเคลมว่า เป็นแบบ Quantum Secure Built in มาตั้งแต่แรกเลยอะไรเงี้ยครับ ก็จะมีพวกนั้นอยู่ แต่ว่าผมเองก็ไม่ไม่ค่อยได้ได้ตามมากนะครับ แต่แต่ bottom line ก็คือมันก็มันก็ต้องเป็นอะไรที่ต้องปรับปรับตัวกันนะผมชอบเปรียบเทียบอย่างนี้ว่า ถ้าถ้า Cyber Security ปัจจุบันเป็นเหมือนกำแพงเมืองเนี่ยไอ้ blockchain มันเหมือนกับเป็นกำแพงเมืองที่ใหญ่แล้วก็หนา มากๆ ซึ่งมันก็อาจจะ effective มากเลยถ้าคนที่มาโจมตีเนี่ยโจมตีด้วยแบบหอกปืนธนูอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าถ้าวันดีคืนดีเทคโนโลยีมันเปลี่ยนเนี่ยแล้วเขามาด้วยเครื่องบินทิ้งระเบิดลงมาเนี่ย ไอ้ กำแพงที่มันใหญ่ที่มันหนาเท่าไหร่มันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรนะเพราะว่ามัน ระเบิดมันลงมาจากแนวแนวตั้งนะครับ มันก็ต้องปรับตัวกันไป
อืม ค่ะ คือมันก็มีประโยชน์มหาศาลนะคะ แต่คือความเสี่ยงกับบางระบบที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันก็มีรุนแรงด้วยเหมือนกันนะคะ ทีนี้ในช่วงระหว่างของการพัฒนา ฝั่งของเอกชนนะคะ หรือว่าฝั่งของคนที่เป็นคนใช้เทคโนโลยีนะคะ ควรจะรู้อะไรบ้าง หรือว่าควรที่จะเตรียมแผนในการ adopt หรือการใช้งานมันยังไงบ้างคะดร
เอ่อ แบ่งแบ่งไปได้หลายกลุ่มนะครับ คือถ้าถ้ากลุ่มที่ ที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ Cyber Security หรือว่าเป็นหน่วยงานที่ มีข้อมูลสำคัญที่จะต้องเอ่อเก็บไว้ในระยะเวลายาวนานเนี่ย อันนี้ก็ต้องมานั่งดูว่าเราจะปรับระบบไปสิ่งที่เรียกว่า ไอ พี คิว ซี เนี่ย Post Quantum Cryptography เนี่ยได้ยังไง ซึ่งภาครัฐเราเองก็ก็เป็นเรื่องน่ายินดีนะครับว่าว่าก็ให้ความสนใจเรื่องนี้คือหน่วยงานสกมชเนี่ยสำนักงานคณะกรรมการความมั่นคงไซเบอร์แห่งชาติครับก็เมื่อธันวาคมปีที่แล้วเนี่ยมีออก เป็น ข้อเสนอแนะขึ้นมานะครับอะไรเรื่องของตัวตัว พี คิว ซี ว่าหน่วยงานเนี่ยจะปรับปรุงอะไรต่างๆยังไงนะครับซึ่งซึ่งหน่วยงานที่จะได้รับผลกระทบ แรกๆเลยก็คงเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงปลอดภัยทางสารสนเทศนะครับ ก็เป็นกลุ่มธนาคารกลุ่มโลจิสติกกลุ่มพลังงานอะไรพวกนี้นะครับที่จะต้อง ดูแลเรื่องนี้ก่อน ทีนี้อันนั้นคือในมุมของ Cyber Security เนาะ ทีนี้ในมุมของสมมุติว่าเป็นนักลงทุนผมก็มองว่า ไอ้หุ้นอะไรจะขึ้นตรงไหนเนี่ยตอนไหนคือคงไม่มีใครบอกได้ เพียงแต่ว่า สมมติที่ผมบอกได้ก็คือว่าในในในแง่ของ fundamental ของวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็มีการความพัฒนาต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับสามสิบปีที่ผ่านมามันก็พัฒนามาอย่างนี้ เรื่อยๆนะคือวิทยาศาสตร์มันดีอย่างหนึ่งคือมันไม่พัฒนาย้อนหลังอ่ะเพราะเรารู้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นไฮมันก็อาจจะมีบ้างว่าอยู่ดีๆ Google บอกทำนู่นทำนี่ได้แล้วราคาก็อาจจะขึ้นมาแต่สักพักหนึ่งก็อาจจะลงมาอีกนะครับแต่ว่า fundamental ผมคิดว่าระยะยาวก็น่าจะ ยังพัฒนาได้อีกมากนะครับ ส่วน เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ ยังไงก็ก็ก็เรียนไปแล้วนะครับถ้าถ้าเป็น แง่ของผู้ใช้งาน Quantum Computer เนี่ยณตอนนี้ที่มัน relevant หน่อยก็อาจจะต้องเป็นกลุ่มบริษัทขนาดใหญ่นะถ้าผมตีเป็นตัวเลขกลมๆก็คือว่าถ้า operation ของคุณอยู่ในระดับ มากกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทต่อปีอะไรเงี้ยอาจจะเอออาจจะพอเข้ามาดูได้แต่ว่าถ้าเล็กกว่านั้นก็อาจจะยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเข้ามาดูตรงนี้เพราะว่า impact มันก็อาจจะสร้างได้ ไม่เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็ตอบได้หลายมุมนะครับตั้งแต่ในมุมของคนใช้คนเตรียมรับมือคน ลงทุนครับ